เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 3 มกราคม ในรอบค่ำนี้กลับมากันที่ข่าว gossip เรื่องตลาดซื้อขายนักเตะของทีมรอบวันกันก่อน มาที่ข่าวแรกกันครับกับดีลล่าสุดข่าวลือร่วมกับไมเคิลโอลิเซ่โดยจากรายงานของ Standard Sport สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจไมเคิลโอลิเซ่ปีกขวาวัย22 ปีของคริสตัลพาเลสและจะเป็นดีลแรกของปีศาจแดงในยุคที่มีเจ้าของร่วมอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามากุมอำนาจซื้อขายด้วยครับกับการดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะรอบมกราคมนี้เลยแต่ทั้งนี้กับดีลดังกล่าวนะครับความเป็นไปได้มากสุดก็น่าจะเป็นช่วงตลาดรอบซัมเมอร์หน้ามากกว่าเพราะว่านักเตะเนี่ยก็เพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับคริสตัลพาเลสไปเป็นเวลา 4 ปีมาหมาดๆครับสำหรับผลงานของปีกขวาวัย22 ปีรายนี้ก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับในซีซั่นนี้หลังซัดไปแล้วถึง 5 ประตูพร้อมกับทำอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 9 เกม และกับโดยเฉพาะผลงานในช่วง 4 เกมหลังสุดนะครับทำไปถึง 4 ประตู ทั้งนี้ในส่วนกับเรื่องของค่าตัวนะครับก็คาดว่าน่าจะคุยกันลงตัวที่ตัวเลขไม่ต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์ถึงจะมีโอกาสดึงนักเตะออกจากถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คได้นั่นเองครับ ข่าวต่อมาครับกับดีลของเจดอนซันโชกันบ้าง หลังจากในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับข่าวลือระหว่างเจดอนซันโชในการย้ายกลับไปเล่นกับอดีตทีมเก่าอย่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดครับเหยี่ยวข่าวชื่อดังอย่างฟลาบิโซโรมาโนก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มอีกรอบครับว่าเจดอนซันโชน่ะกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการดิ้นรนย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อกลับไปยังเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ให้ได้ในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับหลังจากตัวเขาแทบจะหมดอนาคตหมดโอกาสลงสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงแล้วอย่างแน่นอนหากว่ากุนซือของทีมยังคงเป็นเอริค เทนฮากที่ผิดใจกันจนตัวเขาเนี่ยโดนสั่งลงไปซ้อมกับทีมเยาวชนมาได้กว่า 3 เดือนแล้วครับทั้งนี้กับเรื่องของเจดอนซันโชนะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากเดอะไทม์สื่อชั้นนำของอังกฤษได้ออกมาระบุว่าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยินดีจะจ่ายค่าเหนื่อยของเจดอนซันโชแค่หลักราวๆ 120,000 ปอนด์ถึง 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นครับจากที่รับกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่หลัก 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และมีในส่วนของโบนัสอีกราวๆ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมแล้วก็เป็น 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งกับตัวเลขดังกล่าวนะครับก็จะทำให้ค่าเหนื่อยของเจดอนซันโชจะหายไปราวๆ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยครับหากว่าเจ้าตัวน่ะตัดสินใจย้ายไปยังถ้ำเสือเหลืองจริงในตลาดนักเตะรอบมกราคมนี้อย่างไรก็ตามนะครับกับเรื่องของตัวเลขค่าเหนื่อยน่ะจะจ่ายกันแบบไหนก็คงต้องรอดูท่าทีของทั้ง2ทีมก็คือแมนยูไนเต็ดและก็ดอร์ทมุนด์ครับว่าจะคุยกันลงตัวในลักษณะไหนกันบ้างครับในเรื่องของค่าเหนื่อยของเจดอนซันโช ข่าวต่อมาครับกับรายงานของอาร์สื่อของสเปนกับข่าวลือร่วมกับโจชัวกิมมิชห้องเครื่องตัวเก่งของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกครับโดยจากรายงานของสื่อสเปนเจ้านี้นะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวลือร่วมกับกองกลางตัวเก่งทีมชาติเยอรมันอย่างโจชัวกิมมิชเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมจะต่อสู้แย่งลายเซ็นนักเตะมาร่วมทีมให้ได้ครับถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งสำคัญอย่างลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมลีกที่ก็แสดงตัวอย่างชัดเจนว่าต้องการจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกันครับทั้งนี้โจชัวกิมมิชที่สัญญาจะหมดลงกับพี่เสือในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้การตอบรับสัญญาฉบับใหม่จากบาเยิร์นแต่อย่างใดหลังจากข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องไปนั้นทางเสือใต้มองว่ามันสูงเกินไปครับจนทุกอย่างเนี่ยมันยังดูคลุมเครือและหาทางออกไม่ได้จนถึงตอนนี้ทำให้ถ้าบทสรุปต้องแยกทางกันจริงก็ต้องเป็นช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เลยครับที่บาเยิร์นต้องขายนักเตะออกจากทีมรายงานต่อมาครับยังอยู่กับนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกแต่มากันที่กองหน้าตัวเก๋าอย่างโทมัสมุลเลอร์กันบ้างดูจากรายงานของ The Atlantic สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังถึงโอกาสในการดึงตัวโทมัสมุลเลอร์กองหน้าตัวเก๋าวัย 34 ปีของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมแต่ก็อาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้านะครับที่ทางกองทัพปีศาจแดงหวังจะนำประสบการณ์อันโชกโชนของยอดกองหน้ารายนี้เข้ามาช่วยประคองเกมรุกของทีมที่มีแต่นักเตะดาวรุ่งแทบจะทุกตำแหน่งและโดยเฉพาะกับราสมุสฮอยลุนที่เพิ่งจะซื้อเข้ามาร่วมทีมแต่ก็ยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งและก็ศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับและนอกเหนือจากนี้นะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยังจะการันตีโอกาสลงสนามที่มากกว่าที่เขาได้รับโอกาสที่บาเยิร์นจะให้ได้แก่เขาครับหากว่าเขานาตอบตกลงย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์หน้าครับรายงานต่อมาครับมากันที่ดีลของชอราชอเรทิเร่มิดฟิลด์วัย 19 ปีของปีศาจแดงเรากันบ้างดูจากรายงานของ Manchester Evening News นะครับได้ออกมาระบุว่าชอราชอเรทิเร่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในเดอะแชมเปี้ยนชิพและก็ต่างแดนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับและก็เช่นเดียวกับในตลาดรอบนี้ด้วยส่วนเรื่องของการย้ายทีมนะครับหากว่าเป็นการย้ายทีมแบบถาวรในปีนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้เหมือนกันและทางแมนยูไนเต็ดนะครับก็อยากให้ดาวรุ่งรายนี้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ซะก่อนที่จะย้ายทีมแบบยืมตัวในตลาดหน้าหนาวนี้เพื่อทำมูลค่ากรณีที่อาจถูกขายออกไปแทนนั่นเองครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของคริสเวเลอร์นักข่าวดังของ Daily Mail กับเรื่องการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญต่างๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเซอร์จิมแรดคลิฟรออนุมัติซื้อหุ้นปีศาจแดงจากทางพรีเมียร์ลีกซึ่งจากรายงานนะครับที่ออกมาเผยว่าเซอร์จิมแรดคลิฟกำลังต้องการจะดึงตัวทั้งแดนแอชเบิร์ตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรนิวคาสเซิลและก็พอลมิเชลเข้ามาทำงานร่วมกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในรายของแดนแอชเบิร์ตนะครับก็จะได้รับตำแหน่งเดียวกันก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของกองทัพปีศาจแดงส่วนในฝั่งของพอลมิเชลก็กำลังเจรจาให้เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายซื้อขายนักเตะของกองทัพปีศาจแดงซึ่งหากว่ากับเคสนี้ทางพอลมิเชลตอบรับตำแหน่งนี้นะครับก็จะถือเป็นการยอมลดบทบาทของตัวเองลงมาจากเดิมที่เคยขึ้นไปทำในส่วนของผู้อำนวยการกีฬาให้กับโมนาโกมาแล้วนั่นเองและก็รวมไปถึงตำแหน่งล่าสุดนะครับกับตำแหน่งบอร์ดบริหารของสโมสรโมนาโกซะด้วยทั้งนี้หากว่า2ตำแหน่งดังกล่าวได้ข้อสรุปนะครับก็ถือว่าทุกอย่างลงตัวกับการจัดทำคณะทำงานในตำแหน่งสำคัญต่างๆได้อย่างฉับไวหลังจากตำแหน่ง CEO ที่ว่างอยู่ชองโคดบลังก็จ่อเข้ามารับตำแหน่งนี้เต็มแก่แล้วโดยทุกอย่างนะครับก็น่าจะใกล้ได้ข้อสรุปแล้วนั่นเอง มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Daily Mail สื่ออังกฤษโดยจากรายงานครับมีการระบุว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงหวังว่าอังเดรโอนาน่าประตูมือหนึ่งของทีมจะสามารถลงสนามเฝ้าเสาในเกมกับสเปอร์ในวันที่ 14 มกราคมหรือว่า 1 วันก่อนหน้าที่แคเมรูนจะลงเตะเกมแรกกับกินีในศึกแอฟริกันเนชั่นครับถึงแม้ว่าสโมสรต่างๆในพรีเมียร์ลีกนะครับจะยอมปล่อยนักเตะไปรับใช้ทีมชาติตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ตาม แต่ทั้งนี้ครับกับทางกองทัพปีศาจแดงที่ล็อกตัวอังเดรโอนาน่าไว้เล่นเกม FA ครับรอบ 3 กับวีแกนที่จะลงแข่งในคืนวันจันทร์ที่ 8 มกราคมนี้ได้สำเร็จแล้ว ก็ยังคงต้องการตัวนายด่านรายนี้ลงอีกเกมหนึ่งครับในแมตช์เจอกับสเปอร์ อย่างไรก็ตามนะครับกับเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการตอบรับจากทีมชาติแคเมรูนว่าจะยอมให้นักเตะนะกลับไปรับใช้ทีมชาติแบบเร่งด่วนอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแถมหากว่าทีมชาติแคเมรูนตอบตกลงให้อังเดรโอนาน่าอยู่ช่วยแมนยูไนเต็ดในแมตช์เจอกับสเปอร์และหากว่าทีมชาติแคเมรูนตกตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มอังเดรโอนาน่าก็อาจจะบินกลับมาทันเกม FA ครับรอบที่ 4 หากว่ากองทัพปีศาจแดงเอาชนะวีแกนได้ในรอบที่ 3 นะครับโดยหากว่าสถานการณ์ดังกล่าวนะเป็นจริงก็หมายความว่าอังเดรโอนาน่าจะไม่พลาดลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดเลยแม้แต่เกมเดียวครับเพราะว่าในช่วงนั้นศึกพรีเมียร์ลีกนะมีช่วงพักเบรกหนีหนาวพอดีและหากว่าสุดท้ายเป็นแบบนี้จริงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทีมน่าจะซื้ออันตายบายินเดียมาเป็นมือ2ทำแป๊ะอะไรครับเนี่ยมาที่ข่าวต่อไปครับกับการจัดทีมยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกในปี 2023 ของเว็บไซต์สถิติฟุตบอลชื่อดังอย่าง WhoScored โดยทีมยอดเยี่ยมครั้งนี้นะครับก็มีบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดเราติดโผเข้ามาด้วยครับโดยได้รับคะแนนเฉลี่ยทั้งปีมากถึง 7.36 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 และสำหรับในตำแหน่งที่เหลือนะครับกับแผน 4-4-2 ก็ประกอบไปด้วยในทวารเป็นอาริซอนเบเกอร์จากลิเวอร์พูลครับคะแนนเฉลี่ยได้ที่ 6.83 คะแนน มาที่แผงแบ็กโฟร์นะครับแบ็กขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูลได้ไป 7.29 คะแนนแบ็กซ้ายเป็นแอนโทนีโรบินสันจากฟูลแลมคะแนน 6.92 คะแนน ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับเวอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูล 7.19 และก็อีธานพินนอกจากเบรนท์ฟอร์ด 7.14 ครับมาที่แผงกองกลางนะครับทางขวาเป็นบูกาโยซากาจากอาร์เซนอล 7.44 คะแนน ทางซ้ายเป็นเดไวท์แม็กนิลของเอเวอร์ตัน 7.18 คะแนน คู่กองกลางนะครับก็เป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสจากทัพปีศาจแดงเรา 7.36 คะแนน และก็โรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 7.28 คะแนน ส่วนคู่ศูนย์หน้านะครับก็เป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์จากแมนซิตี้ 7.39 คะแนน และก็ออลลี่วัตกินศูนย์หน้าจากแอสตันวิลล่าครับ 7.22 คะแนนหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม